สวัสดีจ้าน้องสาว น่ารักจังเลยอะ
โตโยต้าอัลติสครับ 7449 Taxi สีชมพู ครั้งแรกครับ ก็ ดีครับสะอาดแล้วก็ กว้าง ดีเร็วดีครับ ดีครับเป็นกันเองดีครับครับ เปลี่ยนจาก NGV เป็น LPG ก็เข้าร่วมโครงการ PT ครับจ่ายจริง 1,999 บาท ก็ฝากนะครับ ถ้า จะเปลี่ยนเป็น LPG ก็แนะนำมาที่นี่ครับ หอมงคลออโต้เซอร์วิสขอจ่ายจริง 1,999 บาท
ปีปูปาเธอจะว่าไปกับพี่เสร็จจากผับคืนนี้ ให้พี่ไปส่งมา เอาตรงตรงถึงงามดังนางฟ้าถ้าได้มาเป็นภรรยาพี่นี้คงฟินเวอร์เป็นแฟนพี่ไม่ต้องกลัวอกหักจะประเคนความรักให้เลยสำหรับเธอ จะไม่นอกใจรัก